สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้มีของมาโชว์ท่านผู้ชม เป็นของที่ยังไม่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ Assassin นะ มาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ เริ่มกันที่ชุดกันก่อนเลยนะครับ ชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมสีแดงนี่เลย ชุดนี้ฮะ สวยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเคยเข้ามาหรือยังนะ ใครที่เล่นตัวละครหญิงเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ
Okay.
อันนี้เคยเข้ามาแล้วฮะ แพ็ค Red Vermilion นะครับผมชุดนี้เนี่ยผมมีแล้วด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นชุดที่เท่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดรอบที่แล้วก็มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับ ชุดที่สามนะฮะก็จะเป็นชุดของ Assassin ครับ บอกแล้วนะฮะว่าชุด Assassin เนี่ยมัน rare ครับ โอกาสที่กลับมามันยากมากนะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับทรชนหรือว่าวันพังแมนอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ก็ถ้าเข้ามาไม่ควรพลาดเลยนะครับ ตัวที่สี่นะครับจะเป็น skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ ดูเอฟเฟกต์มันท่านผู้ชม โคตรสวย แล้วก็ skin นะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ stat ก็น่าสนใจ damage บวกสองนะครับ เจาะเกราะบวกหนึ่ง แล้วก็ลดความเร็ว reload นะฮะ ตัวที่ห้านะครับ อันนี้สาย สี่ วี สี่ ไม่ควรพลาดครับ ต้องซื้อฮะ ใครที่ชอบไต่ rank นะครับ อันนี้ก็เป็น skin ปืน Desert นะครับ อัตราการยิงบวกหนึ่ง ระยะบวกสองนะครับ แล้วก็ลดความเร็ว reload นะฮะ ตัวที่หกนะครับ ก็จะเป็น Ice Wall ท่านผู้ชม อันนี้เป็น Ice Wall Fortune Platinum นะครับผม อันนี้น่าจะอ่านถูกแล้วแหละ เพราะว่ามันอ่านไม่ยากนะครับ นี่ฮะ สีฟ้านะครับ สวยดีนะ แล้วก็ไอเทมที่เจ็ดนะครับ
Okay.
อันนี้จะเป็นกระเป๋าเลดอะคิวล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเป็นของ Assassin นะครับ rare แน่นอนฮะท่านผู้ชมฮะ ไม่ควรพลาดเลย นกเหยี่ยวนะครับ เท่ด้วยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นท่าทางครับของ Assassin ท่านผู้ชม นี่ท่าพุ่งเหลาแบบนี้นะครับ ลุกขึ้นมาปัดหญ้า ปัดหญ้าทิ้งนะครับผม เนี่ยเห็นไหม สวยดีนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดเท่านี้แหละ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปดีกว่านะครับ มาดูกันว่าวงฟ้ามีดีอะไรนะครับ ทำไมตี้เก็บแต้มเนี่ยเขาถึงชอบลงกันจังเลยนะฮะ มาครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าทำไมตี้เก็บแต้มเนี่ยเขาชอบลงวงฟ้ากันจังเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู แต่ว่าวงฟ้าอยู่ไหนนะ โอ้โห หอดูดาวเลยมาแล้วไอ้บ้าเอ้ยโดดก่อนนะครับ รอบนี้อยู่หอดูดาว ก็วงฟ้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีของทุกอย่างนะครับในวงนี้นะ ทุกอย่างจริงๆท่านผู้ชม แล้วก็ปืนที่โหดที่สุดนะครับอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ดูนะครับ มาดูกันว่าปืนอะไรนะ แม็กทงแม็กเทพอยู่นี่หมดเลย
Okay.
แต่ว่าติดอย่างเดียว คนแม่งโคตรเยอะดูดิ <laughs> โอ้แล้วผมจะรอดไหมลงกลางด้วยท่านผู้ชม เราต้องรอด เราต้องรอด ไปฮะ วิ่งไปริมก่อน อย่าเล่นกลางนะครับ ถ้าเจอสถานการณ์คนเยอะๆแบบนี้
Okay.
เฮ้ย ลั่นไปหนึ่ง โอเค เล่นริมดีกว่าท่านผู้ชมฮะ ถ้าเราเล่นกลางเนี่ย เรามีโอกาสที่จะโดนอ้อมหน้าอ้อมหลังได้นะครับ มาเล่นริมฝั่งขวาดีกว่า อุ้ย แต่ว่ามีเสียงเท้าว่ะท่านผู้ชม ฝั่งขวา เอ๊ะ เอ๊ะ หัวล้วนๆ ไม่มีตัวผสม โอเค ดูดิ มีเด็กชื่อตึงๆอ่ะ วงฟ้า ผมบอกเลย ดูชื่อนะครับ มียิงกันอยู่ฮะท่านผู้ชม ต้องระวังดีๆนะ มันเยอะจัด โดดไปแล้วเหรอ เฮ้ย อือหือ ว้าวด้านหน้า มาดิ อือหือ ยิงเหล็กคมกริบ เฮ้ยมีเสียงเท้าหลัง ตรงไหนวะนี่ไงมาดิ ล่วง มีอีกไหมมีอีกไหมโอ้โหอย่างเยอะเลยท่านผู้ชม เสียงปืนโคตรเยอะ จะเดือดไปไหนเนี่ยมาเอาอะไรกันโอ้โห ขอใช้สกาแล้วกันนะครับ วางกระเบิดดักตรงนี้เราจะได้ระวังฝั่งเดียวท่านผู้ชมมันเยอะเกิน
Okay.
สายมีสายมีข้างนอกหรือเปล่าน่าจะข้างนอกนะครับเข้ามาได้เข้ามาได้ โอ้โหไม่โดนกระเบิดเฉย วิ่งผ่านเฉยเฮ้ย อือหือมันลุมอ่ะมันลุมอ่ะไปแล้ว มา ลวงโอ้โหตอนแรกผมจะกระโดดหนีแม่งโดดไม่ลงไงบ้าเอ้ย <laughs> มีเสียงเท้าอีก นี่ไง อือหือไม่ตายเฉย เข้าหัวแล้วนะครับทุกคน ตามมันเลยเฮ้ยวิ่งไปแล้วไปไหนแล้วว่า เร็วจัดเลยวิ่งโคตรเร็ว เฮ้ยมีเสียง นี่ไง นี่ไงหัวลั่นไปเลย เรียบร้อย หมดหรือยังวะเนี่ยผมว่ายังนะมันยังล้มอยู่อีกอะท่านผู้ชม หกคิวเข้าไปแล้วเนี่ย มีดีอะไรว่าวงฟ้านะทำไมคนชอบลงยังเลยแล้วแต่ละคนนี้ตึงๆทั้งนั้นนะครับที่เก็บแต้มเขาชอบแยกมาลงนะท่านผู้ชมนะเขาแยกเล่นกันอยู่แล้วไงเขาจะมาลงแบบประมาณสองคนอะไรแบบนี้นะครับได้ของดีเขาก็ไปท่านผู้ชมมามาดูกันว่าวงฟ้ามีอะไรดีนะฮะ
Okay.
มาดูศพเราหน่อยท่านผู้ชมตาล่าเราอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับของแต่ง เอ็ม สี่ วาย อ่ะท่านผู้ชมโคตรโกงผมบอกเลยเดี๋ยวหาแม็กเทปอีกมีทุกอย่างที่วงฟ้านะครับ พันยาแป๊บ วงแรกยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับผมยังทนอยู่ได้ โอ้โหแม็กสามอยากได้แม็กเทพอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเท้าปะหน้า ข้างใต้นะครับผมเจอละ แม่สาวน้อยอุ้ย สาวหลงเหรอฮะ ลั่นไป เรียบร้อยนะครับโอ้โหคิดว่าหมดละยังจะมีอีก ตายไปซะ เจอแล้วเกาะสาม นี่ไงตาล่าเรา เดี๋ยวหยิบ เอ็ม พี ไฟว์ มาใช้ก่อนแล้วกันนะครับของแต่งนะของแต่งมันต้องโกงกว่าอยู่แล้ว นี่ไงเจอจนได้โอ้โหหาตั้งนาน คือโกงมากนะครับผมบอกเลย เอ็ม สี่ วาย นะครับเราก็ใส่แม็กเทพแต่ว่าเรายังไม่เจอสองควงนะครับขอเก็บกระสุนก่อนละกันหาต่อไปครับ ยังมีมาอีกเหรอ นี่ไง เอาเหยียบกับระเบิดนะนะวิ่งเข้าไปอะเฮ้ยไม่โดนวะ อ้าวโดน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 ลูกที่สอง ชาร์จเลยฮะท่านผู้ชม ว้าว นี่ไง โอเคไอ้นี่เหมือนมีสองควงนะใช่ป่ะ สวย โอ้นี่ไอ้นี่ก็มีแม็กเทพแม็กเทพเกลื่อนนะวงฟ้านะครับผม แม็กเทพเนี่ยมันจะช่วยให้ปืนยิงเร็วไงท่านผู้ชมบวกกับ เอ็ม โฟร์ วาย นี่โคตรจะโกงผมบอกเลยคอยดูนะฮะ ไปเข้าวงดีกว่าท่านผู้ชมสวยครบสี่ ปิ้วไป หูแปดคิวแล้วเนี่ย หูแค่วงฟ้าวงเดียวเราเก็บไปสองตี้นะครับเต็มๆมาดิ โคตรเอายี่สิบห้าคนบนแมป ขอสักสิบห้าคิวแล้วกันเกมนี้ถึงเปล่าไม่รู้นะ สโคปสี่ใส่ไปเลย ไป ปัญญาแป๊บเฮ้ย มีตัวยิงโอ้กลางโดมด้วย วงไม้อีกแล้วว่ะ โหนไปเลยเฮ้ยเป้านิ่งปะเนี่ย ลงก่อนแล้วกันโอ้ย เอาล่วง โอเคมีหลังนะครับท่านผู้ชมเราขอพันยาแป๊บเดือดนะตรงนี้เดือดนะข้างบนก็มี ผมจะเข้าวงยังไงวะเนี่ย งานเข้าผมละวงบีบด้วย ต้องจัดการตัวบนอ่ะหรือไม่ก็เฮ้ยมีรถว่ะสวย ขอขี่รถไปละกันขอตัวรอดตรงนี้ก่อนท่านผู้ชม ทางเดียวที่เราจะรอดถ้าเราวิ่งขึ้นไปเราโดนมันดักแน่นอนฮะ รอดเฉยรอดเฉย บ้านแอลมันยิงกันเหรอ ไป ปล่อยมันยิงกันไปฮะตรงนี้ไม่อยู่ในวงนะครับอันตรายเฮ้ย โคตรรัว โคตรรัวโคตรแรงด้วย ยังโหดดูดิทุกคนโหดจัดเลย เฮ้ย เอาลั่นอีกแล้วดูดิ ซ้ำเลยโอเคสิบเอ็ดคิวเลยครับท่านผู้ชม บนแมปยังเหลืออีกบานเลยครับสิบหกคน
Okay.
แต่ต้องเช็คดีๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวหลังจะตุ๋ยได้นะครับก่อนที่จะเข้าวงเนี่ย วงลอยวงที่เท่าไหร่โคตรเจ็บแล้วนะ เราจะหยุดเล่นนอกวงไม่ได้แล้วนะครับต่อไป ปล่อยโดนก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเช็คฮะว่าด้านหน้ามีหรือเปล่า อยู่ไหนอะเก้าคนอะ นั่นไงข้างล่าง มันยิงกันแล้วมันใส่กันแล้ว พี่ขอแจมหน่อยวัยรุ่น ลงหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหวิ่งเร็วจังวะวันนี้ มา ล่วง ล่วงรีบซ้ำครับ เสียอย่างเดียว แม็กมันน้อยท่านผู้ชม ใส่แม็กเทพอ่ะ อุ้ย ลั่นไปดิ ซ้ำเลย โอเค เฮ้ย หลาดเลยฮะ มีคนนอนบนหิน ต้องเช็คหลังดีๆด้วยแน่ท่านผู้ชม หมายถึงข้างบนพีกอะ ข้างหลังมันไม่มีแล้วแหละ เช็คด้านบนก่อน เฮ้ย ไปไหนเรียบร้อยล่วง โคตรรัว ผมบอกเลย อืม นิดเดียว โอ้โห แม็กหมด ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> กระสุนหมด ยิงเพลินเกินดูดิ มันรัวจัดอะ กินกระสุนชิบหายเลย ไป ขอปนกระสุนหน่อยท่านผู้ชม ด้านหน้ามีสองตัวนะครับ ในโดน อือหือ โคตรเปลืองไอวอล ผมบอกเลย เปลืองไอวอลสุดๆ ไม่ได้กระสุนด้วย เฮ้ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นในบ้าเอ้ย โอ้โห ตัวละครผมบังไง ด้านซ้ายมีฮะ ห้านัดสุดท้ายต้องหัวเท่านั้น เรียบร้อย หัวแตก บอกเลย บอกเฮ้ย ตรงไหนวะ เอ้า โอ้โห ไอ้วอลไม่ติด ไอ้บ้าเอ้ย นิดเดียวเองท่านผู้ชม อือหือ กี่คิววะ น่าจะเยอะอยู่นะครับผมเกมนี้ โอ้โหดูดิ บวกโคตรเยอะ <laughs> เก้าสิบเอ็ด ไดมอนด์สี่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็อยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะฮะ
Okay.
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย